สวัสดีครับ วันนี้เรามา ลอง elna ครับหกหนึ่งสี่นะครับ elna หกหนึ่งสี่นะครับเป็นจักร พันริมนะครับ เป็นจักรโค้งเล็กนะครับ ที่เป็นกระเป๋าหิ้วนะครับนี่ครับ ตัวนี้ก็เจ้าของบอกว่าเป็นของ ฝรั่งเศสนะครับ ก็ตระกูลก็จากพวกนั้นแหละครับ ฝรั่งเศสแต่ว่าไม่ทราบว่ามันมาจากไหน ตะขอตัวนี้หักนะครับเขาเรียก ตะขอตัวยาวนะครับ ตัวนี้หักครับ จริงๆต้องมีปลายนะครับ หักนะครับ ตัวนี้ หาซื้อไม่ได้นะครับ สั่งไม่ได้ หาซื้อไม่ได้นะครับ ไม่มีขายนะครับ ในเมืองไทยก็ไม่มีขาย เพราะนั้น เราก็พยายามค้นให้ลูกค้านะครับ ได้มาจากเพจ eBay นะครับ อยู่ข้างในนู่นนะครับ ตะขอตัวนี้ครับ เราใส่ให้แล้วนะครับ ก็ ประกอบเข้าไปเรียบร้อยแล้วครับ ก็ดู ฝีเข็มนะครับ ตัวนี้ฝีเข็มก็จะ ค่อนข้างสวยนะครับ เป็นจักรโค้งกระเป๋าหิ้วนะครับ คนมีอายุก็ ใช้ดีนะครับ เขาจะใช้ดีครับ ใช้จนติดมือนะครับมาเท่าไหร่เจ้าของก็ก็สู้นะครับ เราเลยต้องหาจากเพจ eBay นะครับกว่าจะสั่งตะขอตัวนี้มาได้นะครับ ใช้เวลา ยี่สิบกว่าวันนะครับ เพราะว่าส่งมาจากต่างประเทศนะครับ ใส่แพ็คใส่ซองส่งมาให้เรานะครับ ครับนี่ครับที่อยู่ก็เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับ ก็ส่งมาให้เรานะครับ เราก็แกะแล้วก็ใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะลองเทสให้ลูกค้าดูนะครับ ว่ามันได้ความนุ่มแค่ไหนนะครับดูนะครับ นี่นะครับ ก็ออกมาสวยนะครับ แล้วก็นุ่มนะครับ ก็เรียบดีนะครับ ทำเรียบร้อยแล้วครับ ตัวนี้มันมีลักษณะการเคลื่อนของ ของตะขอตัวนี้ที่ วิ่งเข้าวิ่งออกด้วยครับ เราก็เลยปรับแต่งไปให้เรียบร้อยแล้วครับ ก็ใช้ได้แล้วนะครับ ถ้าสนใจ จากประเภทนี้นะครับ ไม่มีใครรับซ่อมนะครับ ส่งมาให้เรานะครับ ทองสุขการจักรครับ ก็พร้อมที่จะดูแลให้นะครับ elna ครับ สวัสดีครับ